พอเกษียณออกมาก็มาช่วยงานที่วัดบ้างที่ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องสาวบอกเออไปเรียนสมาธิเถอะก็ไปเรียนเรียนนั่นแหละค่ะที่ว่าได้สามรุ่นแล้ว <laughs> รู้สึกว่า คือตัวเองก็เป็นคน เฉยๆแต่ว่าพอตอนนี้พอเราได้มา รู้สึกว่าพอเราได้ฝึกนั่งสมาธิอะไรขึ้นมาเนี่ยมัน รู้สึกว่า เหมือนกับว่าเรามีพลังจิตมากขึ้น รู้สึกว่าจะนิ่งแล้วก็ ใครพูดอะไรก็รู้สึกจะเฉยๆนะคะ ก็ ช่างก็เถอะ เออคงจะใครพูดอะไรก็คงจะกลับไปหาเขาก็เป็นเมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะเป็นคนใจร้อนนะคะใจร้อนเดี๋ยวนี้ก็เฉยๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่ได้กับตัวเองนะคะแล้วก็พยายามแนะนำคนนู้นคนนี้ว่าเออไปเรียนเถอะนะคะมันดีนะคะดีกับตัวเองที่สุดนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยได้ช่วยเหลือ คนรอบๆในหมู่บ้านเราในประเทศเราแล้วก็อาจจะขยายไปในทั่วโลกด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ